สวัสดีครับป้ายยาละลายทรัพย์วันนี้ อย่างที่เห็นเลยครับอยู่กับเรื่องของกีตาร์แน่นอนวันนี้ เล่าก่อนว่าที่มาที่ไปในการหากีตาร์ตัวนี้มายังไงที่เราจะมา แชร์ให้ เพื่อนๆฟังว่า แนวคิดในการหากีตาร์ตัวนี้ยังไงจากการใช้กีตาร์ที่เป็นพวก modern อย่างพวก Strandberg พวกอะไรพวกนี้ผมใช้มาก็รู้สึกว่า คิดถึง feel กีตาร์วินเทจกีตาร์เก่าแบบ ปี9กว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะให้เสียง ซึ่งไม่เหมือนกีตาร์ใหม่เลยซึ่งความเป็น ไม้ความเป็นอะไรของมันเนี่ย ไม่เหมือนกีตาร์ใหม่เลยแล้วก็เลย พยายามหาอยู่แต่ทีเนี้ยโจทย์มันมีเรื่องหนึ่งคือน้ำหนักที่ ด้วยเราไม่ใช่อายุไม่ใช่เด็กๆเหมือนแต่ก่อนแล้วที่จะไปแบกแบบหนักๆแบบสมมุติถ้าเราอยากได้แบบ Gibson Les Paul Custom ปี8กว่า อะไรเงี้ยมันยังพอหาได้นะแต่น้ำหนักเนี่ยเราไม่สามารถแบกเล่นได้แน่นอน ในทุกๆวันที่เราทำงาน ทีนี้ Fender ปีเก่านี่ก็หายาก ทีนี้เลยไปเจอตัวนี้มา ซึ่งเป็น ibanez รุ่น SV 470 เป็นตัวนี้เป็นญี่ปุ่น พอจะเล่น ibanez เนี่ย ก็ต้องมาหาตัวที่เป็นญี่ปุ่นอีก แต่ไม่ใช่ตัวอินโดไม่ดีนะครับแต่ถ้าแบบ อยากเท่แบบ original มันก็ต้องญี่ปุ่น พอดีไปเจอตัวนี้มา ได้มาในราคาที่โอเคเลยที่รู้สึกโอเคกับมันมากคือสเปคภายนอกกันเลยนะลูกบิดเป็นโกโตะล็อกสายซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลยเวลาเราเปลี่ยนใช่ไหมใส่สายดึงไปปุ๊บ ตั้งสายมันล็อกสายให้เองอัตโนมัติเลยหย่องก็เป็น tremolo body ตัวนี้เป็นมอฮอกานี คอเป็นเมเปิลก็ตามสูตรเลย fingerboard เป็น rosewood pickup เป็น hum single hum ซึ่งเล่นได้กว้างมากตัวนี้ตัดคอยได้อีกตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งถ้าแบบเอามาเล่นแบบ ผมใช้เล่นดนตรีกลางคืนด้วยไงซึ่งมันต้องเล่นทุกวัน แบกทุกวันแบก ไปหลายๆที่อย่างเงี้ยถ้าจะแบกกีตาร์หนักๆเงี้ยมันไม่ไหว ก็เลย มาโดนที่ตัวนี้แล้วเสียงมันดีมากตามสไตล์ Ibanez เก่าเลยโอเคทีนี้ เราพามาลองฟังเสียงกันดู คร่าวๆแล้วกัน สำหรับ ibanez SV 470 ญี่ปุ่นตัวนี้ โอเคมาลองดูที่เสียง clean จาก ปิกอัพตัวหน้าก่อนเลยแล้วกัน ทีนี้มาดูตัวผสมมั่งนี่จะเป็นตัวหน้าผสมกับ ตัวกลาง มีอารมณ์ทแวงทแวงแบบ ติด single coil ที่ลองฟังตัวกลางดูที ตัวที่ 4 ดูบ้างผสมกลางกับหลัง ตัวหลังดูที เป็นไงเสียง clean ว่าโอเคเลยนะ จริงๆมันตัดคอยได้อีกนะ ตัดคอยนะ โอ้ มัน เท่ากับว่ามันมีเสียงให้เล่นประมาณ 10 เสียงเลย คือเต็มคอยก็มี 5 แก๊ก ดึงคอยขึ้นอีก 5 ก็มีประมาณ 10 เสียงให้เล่น ทีนี้มาลองเสียงแตกแบบ เติม overdrive ดูบ้างว่าเป็นไงบ้าง โซโล่ดูสิ ทีนี้ลองใน part distortion มั่ง ซึ่ง ibanez หลายๆคนซื้อไปก็อยากฟังอยู่แล้วว่า ความเป็นร็อกมันได้ประมาณไหนอะทีนี้ลองเป็น high gain ดูมั่งเป็น distortion โอ้ลืม โอเค พอเป็นน้ำจิ้ม ทีนี้ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าสำหรับผมก็ใช้งานได้ ครอบคลุมแล้วก็ กว้างมาก และสามารถใช้งานมันได้ในทุกๆวัน แต่ว่าถ้าใครไม่ติดเรื่องที่มันเป็น22 เฟส ก็โอเคเลย เพราะว่าวัสดุอะไรมันโอเคหมดเลย แต่ชอบมากที่สุดคือ tuner ล็อกสายตัวนี้แม่งเด็ดมากเวลาเปลี่ยนสายอะ คลายตัวเนี้ยเราใช้ pick หรือเหรียญบาทก็ได้ไขปึ๊กดึงออก แล้วเวลาร้อยสายร้อยตึงปุ๊บขันตั้งขึ้นมันล็อกเองอัตโนมัติเลย ก็ ป้ายยาลายซับ เทปนี้ก็ พอเป็นน้ำจิ้มกับ ibanez S Series SV 470 ตัวนี้ครับ เป็นตัวญี่ปุ่น เดี๋ยว เที่ยวหน้ามีอะไรมาให้ดูอีกเดี๋ยว เอามาทำให้ดูอีก หรือว่าเพื่อนๆอยากสงสัยอะไรกับกีตาร์ตัวนี้ หรือมีคำถามอะไรเมนไว้ได้ หรืออยากซื้อก็ซื้อได้นะ ราคาดีก็ปล่อย โอเค ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ